ครับผมสวัสดีทุกคนเข้าสู่ช่อง KruCom Everything นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Story Board หรือโครงร่างเรื่องราว Story Board นะครับคืออะไรวันนี้เราต้องมาเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนนะครับการผลิตสื่อวิดีโอหรือว่าสื่อภาพยนตร์ก่อนนะครับ ในส่วนแรกนะครับคือส่วนของขั้นตอนการผลิตสื่อวิดีโอหรือว่าการ ผลิตสื่อภาพยนตร์นะครับจะมีหลักๆอยู่ สาม ขั้นตอนคือขั้นตอนการ Pre-production เป็นขั้นตอนการเตรียมงานนะครับตั้งแต่เราเริ่มคิดไอเดีย จัดวางเรื่องราวนะครับแล้วก็จัดทำ Story Board สองนะครับคือขั้นตอนการ Production นะครับหลังจากที่เรามีการเตรียมการทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับเราก็มาสู่ขั้นตอนการผลิตนะครับการผลิตจะทำตามขั้นตอนที่เราได้วางแผนไว้เสมอนะครับก็คือการทำงานตาม Story Board ที่เราได้สร้างไว้ สุดท้ายครับคือขั้นตอน Post Production เป็นขั้นตอนของการเรียบเรียง แล้วก็ตัดต่อวิดีโอนะครับเป็นการนำ Footage หรือว่าสิ่งที่เราได้จัดทำในขั้นตอน Production นำมาตัดต่อเรียบเรียงให้เหมาะสมนะครับแล้วก็นำไปสู่การเผยแพร่ต่อไป แล้ว Story Board คืออะไรนะครับ Story Board นะครับในการทำงานสื่อภาพยนตร์หรือว่าสื่อวิดีโอนะครับจะเป็นการสร้างภาพให้เห็นลำดับเรื่องราวนะครับตั้งแต่ต้นจนจบว่าลำดับไหนเกิดขึ้นก่อนและเกิดขึ้นหลังนะครับโดยเราต้องมีการกำหนดภาพร่างนะครับให้กับแต่ละฉากอย่างชัดเจนนะครับว่ามีตัวละครมีฉากกี่ฉากนะครับมีมุมกล้องเป็นมุมแบบไหนแล้วก็ใช้เวลาแต่ละฉากกี่นาทีหรือว่ากี่วินาทีนะครับซึ่งขั้นตอนการทำ Story Board จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเขียนบทเสร็จแล้วนะครับผมองค์ประกอบสำคัญเกี่ยวกับ Story Board นะครับคือ หนึ่งนะครับคือตัวละครหรือว่าฉากของเรานะครับผม สองคือมุมกล้อง สามนะก็คือเสียงดนตรีแล้วก็เวลา นะครับ เรามาดูในส่วนของ ข้อดีของ Story Board นะครับทำไมเราต้องมี Story Board นะครับคือหนึ่งนะครับช่วยให้ ดำเนินเรื่องได้ลื่นไหลนะครับแล้วก็ช่วยให้ งานของเราเนี่ยไม่นอกเรื่องแล้วก็เรื่องของเราไม่นานยืดเยื้อจนเกินไปนะครับแล้วก็สุดท้ายมีขอบเขต การทำงานที่ชัดเจนครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับโดยคร่าวๆของการจัดทำ Story Board ซึ่งการทำ Story Board จริงๆแล้วมีขั้นตอนนะครับมีลักษณะการทำงานที่หลากหลายขึ้นอยู่กับ ความเหมาะสมของแต่ละบุคคลนะครับผมนี่ก็เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เป็นการจัดทำ Story Board ก็เห็นว่าจะมีการระบุซีนนะครับว่าเป็นซีนเท่าไหร่ นะครับแล้วก็มีการระบุช็อตนะครับในแต่ละซีนอาจจะมีหลายช็อตนะครับผมแล้วก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับฉากนั้นๆนะครับผมแล้วก็มีการระบุ เสียงนะครับที่เกี่ยวข้องเช่นอาจจะมีเสียงนาฬิกาเสียง รถยนต์อื่นๆนะครับผมแล้วก็มีการระบุเวลาด้วยว่าฉากนี้ใช้หมดกี่วินาทีหรือว่ากี่นาทีนั่นเองครับ อ่ะต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของมุมกล้อง อันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยของการจัดทำสื่อวิดีโอนะครับผมซึ่งสังเกตว่าภาพหนึ่งภาพของเรานะครับสามารถ แบ่งนะครับมุมต่างๆเนี่ยได้หลากหลายเลย ซึ่งครูก็สามารถระบุได้อยู่ สาม ส่วนนะครับคือมุมใกล้นะครับมุมระดับกลางแล้วก็มุมไกลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทีละมุมนะครับผมส่วนมุมแรกนะครับคือส่วนของ แถวบนนะครับผมส่วนนี้จะเป็นมุมระยะไกลนะครับผมจะเน้นให้ เห็นสถานที่นะครับหรือว่าตัวละครของเรานะครับโดยมุมแรกนะครับคือ Extreme Long Shot หรือ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเป็นมุมที่นิยมใช้เกี่ยวกับการเล่าเรื่องราวนะครับในส่วนของการเปิดเรื่องนะครับว่า เรา ต้องการสื่อถึงนะครับ ที่ไหนนะครับเรื่องของเราเกิดขึ้นที่ไหนก็จะใช้เป็นมุมนี้เป็น ที่นิยมนะครับต่อมาคือ very long shot นะครับมุมนี้จะคล้ายกันกับมุมแรกนะครับแต่ลักษณะที่ เพิ่มเติมเข้ามาคือจะมีตัวละครนะครับของเราอยู่ใน ฉากด้วยเพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าสถานที่นี้มีตัวละครของเราอยู่ในฉากนะครับ ต่อมาคือ long shot หรือว่า แอล เอส นะครับเป็นมุมที่นิยมถ่ายให้เห็น ตัวละครเราแบบเต็มตัวนะครับสังเกตว่าจะเห็นตั้งแต่เท้า ถึงหัว เลยนะครับผม ต่อมาคือมุมแถวที่สองครับจะเป็นมุม ระยะใกล้ นะครับ อขออภัยเป็นมุมระยะกลางนะครับจะเห็นว่าเป็นมุมที่ มีการระบุนะครับเกี่ยวกับตัวละครเพิ่มมากขึ้นนะครับโดย มุมแรกนะครับคือมุม medium long shot นะครับเราสังเกตว่าเป็นการมุมถ่ายตั้งแต่ระดับเข่าขึ้นมาถึงระดับส่วนหัวนะครับผมจะเน้นให้เห็นกิริยาท่าทางนะครับเกี่ยวกับตัวละคร นะครับต่อมาคือมุม mid shot ครับ mid shot เนี่ยเป็นมุมที่นิยมใช้เกี่ยวกับ การถ่าย เรื่องของ มุมสนทนาก็ได้นะครับผมให้เห็นระหว่างตั้งแต่ระดับเอวนะครับจนถึงหัว นะครับเราจะเรียกมุมนี้ว่ามุม mid shot นะครับต่อมามุมอีกมุมหนึ่งครับจะเป็นมุม medium close up นะครับจะเป็นมุมตั้งแต่ระดับหน้าอกจนถึงส่วน หัวของเรานะครับถ้าเราเห็นมุมนี้นะครับเราทราบได้เลยว่าเป็นมุม medium close up นะครับต่อมาเป็นมุมระยะใกล้ครับผม มุมนี้นะครับจะเป็นมุมที่นิยมใช้ในการสื่ออารมณ์นะครับหรือว่าบทสนทนานะครับ โดยมุมแรกคือมุม close up ครับ เป็นมุมที่เน้นนะครับถ่ายตั้งแต่ระดับช่วงคอขึ้นมาถึงใบหน้านะครับ ก็คือเราเห็นส่วนหัวของตัวละครของเราแบบเต็มๆ ก็คือมุมนี้นะครับ ต่อมาคือมุม big close up นะครับจะเป็นมุมที่เน้นนะครับบริเวณใบหน้าเป็นส่วนมากนะครับจะสังเกตว่าเป็นการเน้นตั้งแต่ส่วนหน้าผากลงมาจนถึงส่วนคางนะครับผม จะเน้นให้ถึงสีหน้าอารมณ์นะครับผม แล้วก็มุมสุดท้ายคือมุม อี ซี ยู หรือว่ามุม Extreme Close Up นะครับ จะเป็นมุมที่เน้นเฉพาะจุดนะครับ เราสังเกตว่าอาจารย์นิยมใช้เป็นมุม การถ่ายดวงตานะครับ อาจจะเป็นมุมฉากที่เป็นฉากร้องไห้นะเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับคือเรื่องของมุมกล้องนะครับ มุมกล้องเนี่ยสำคัญยังไงนะครับ นอกจากเราจะรู้มุมภาพแล้วนะครับ เราต้องมาเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของมุมกล้องด้วยนะครับผม โดยการทำงานของมุมกล้องเนี่ยมีหลากหลายนะครับ แต่ครูยกตัวอย่างมาก็คือมีหมดอยู่ หก ตัวนะครับ คือตัวแรกคือ dolly ครับ dolly เป็นการเคลื่อนกล้องนะครับไปด้านหน้าหรือว่าถอยหลังนะครับ ในลักษณะนี้เราเรียกว่า dolly นะครับ ต่อมาครับคือลักษณะที่เป็นการหันกล้องนะไปทางซ้ายหรือว่าไปทางขวานะครับ เราจะเรียกลักษณะนี้ว่าเป็นการแพนกล้องนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นการปรับกล้องนะครับเป็นมุมก้มหรือว่ามุมเหงยนะครับขึ้นลงตามแนวตั้งนะครับ เราจะเรียกว่าลักษณะนี้คือการทิ้วนะครับ การทิ้ว ต่อมาครับเป็นการที่ให้กล้องนะครับเคลื่อนขึ้นนะครับ ล้อขึ้นจากด้านบนหรือว่าลงมาด้านล่างนะครับ เราเรียกว่าตัวนี้คือว่าบูมจิปนะครับผม แล้วก็ส่วนนี้นะครับจะเป็นการเคลื่อนกล้องนะครับ ขนานนะครับแต่เป็นการเคลื่อนกล้องแบบขนานล้อไปทางซ้ายหรือว่าทางขวานะครับ เราเรียกว่าส่วนนี้ว่าแบบ track หรือว่าแบบ track นะครับผม เรียกแบบไหนก็ได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับที่นิยมใช้คือเป็นการหมุนกล้องนะครับไปทางซ้ายหรือว่าไปทางขวานะครับผม เราเรียกส่วนนี้ว่าการ roll นะครับอื่นๆอาจจะมีการซูมก็นะครับ การ zoom in zoom out ก็เป็นไปได้นะครับผม และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ Story Board จากแอนิเมชันประกอบเพลงโฆษณานมเปรี้ยวดีๆนะครับผมก็ต้องขอบคุณตัวภาพตัวอย่างด้วยนะครับ เราสังเกตว่าจะมีการหนึ่งครับเป็นการระบุภาพร่างให้กับแต่ละฉากนะครับ แล้วก็มีการระบุรายละเอียดนะครับ อาจจะเป็นท่าทางนะครับ สื่ออารมณ์อย่างไรนะครับแล้วก็มีการระบุมุมกล้อง แล้วก็มีการระบุเวลาลงไปในนี้ด้วย ใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ